อยู่กี่คน
เวทเดียวกันมั้งสปาร์คลี่ก็คนน้อยๆเหมือนเรามั้ง
เราแค่นี้เล่นได้เลยไง
ผมว่าเราต้องรีบไปเรียกเฮ้ยตอนนี้
เดี๋ยว
แต่ความจริงคือเรามี story ก็ดีเว้ยเราจะได้รู้เว้ยว่าใครแม่งอยู่กับเราบ้างใครแม่งไม่อยู่อ่ะ
เล่นตอนไหนเล่นวันไหน
ตอน
นี้มั้ง น่าพรุ่งนี้แหละมันน่าเอาพรุ่งนี้แหละ
ตอนนี้เลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลยงั้น
ตอนนี้ก็มันอ่ะผมบอกให้ตอนนี้ก็มัน
ตอนนี้เลยใส่เลย
ไม่ได้ทำเกาะเลยเฮีย
นั่นแหละคือความมันนี่การที่ยังไม่ได้ทำอะไร
แต่ได้มันมาเลย
เราไปรอแม่งที่เลเวลเอ้ยที่ซีซีเลยดีกว่าทั้งนั้นอะ
ไปครับพี่ไปครับ
แต่เราจะซื้อเรื่องมันเหรอ
ผมอยากตีด้วยแบบว่าตรงอะผมอยากตีด้วยอะ ผมหมั่นไส้อะ
บอกขอตรงๆขอตรงๆกับมัน
ผมหมั่นเขี้ยวคุณอะ
กระชับมิตร
น่ารักมากมั้งพี่จุก
ขอกระชากหน่อยมาแล้วขอกระชาก
กระชากมิตรหน่อยกระชากมิตรดีกว่า
ไปเลย ลุยเลยไอ้เหี้ยไม่ลังเลอยู่แล้วเราเลยเราไอ้สัตว์ไปเจอทีซีเลย หลายรอบแล้ว JK เคลียร์สล็อตตอนไหนครับเนี่ยครับเริ่มตีเริ่มเคลียร์แล้ว เราได้รู้ว่าใครมาไม่มา แค่นั้นเอง ไม่ใช่หลอดกูจะหมดอีกแล้วโอ้โหน้ำมันหมดปั๊มไอ้เหี้ยทุเรศ โหทุเรศจัด